นิทานนะคะ เล่านิทานนะคะ มาเล่านิทานต่อนะจ๊ะ อีหยวกเนาแห่งบ้านกกกล้วยนะจ๊ะ ในการที่ไปแปลงสินทรัพย์เป็นทุนน่ะ เพราะว่ามันเป็นการแสดงมากกว่านะ ส่วน
เดี๋ยวก็ไปยืมเงิน ธ.ก.ส.
ใช่ เหมือนกับการจัดงาน เหมือนกับการจัดงานบุญในครั้งหนึ่ง ในนิทานเรื่องนี้น่ะ ก็ทำท่าไปกู้ ธ.ก.ส. พุ้นเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคือแท้เด้ เว้ย เป็นตาอีดูขนาดเด้ บ่มีเงินจัดงาน ทีนี้คนก็ซอยรัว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  คนรีบช่วยมารัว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 นะคะ ค่าอิหยังล่ะ ค่าหมอลำจ่ายสี่เจ้าห้าเจ้านะจ๊ะ มันละเฮ็ดเป็นแท้เด้อจ้า ทองเด้มีตั้งเป็นกิโล นั่นแหล้ว นะ วันดีคืนดีออกมาบอกว่ามีนู่นมีนี่ มีทองเป็นขีดขีดเป็นกิโล มีเงินล้านแค่กระดิกนิ้ว บัดวันดีคืนดีมาบอกบ่มีหยัง ต้องอันปากกัดตีนถีบ จักสิเอาจังใดกันแน่ <laughs> จ้า บทนางเอกก็มา อ้าว พี่เฟียส นะ ในอีอันนี้ในนิทานน่ะ มันเฮ็ดเป็นแท้เด้ อันงานอะไรนะ งานบุญน่ะ งานบุญน่ะ ขนาดงานทำงานบุญให้ตุ๊กตานะ เขายังต้องออกมาประกาศว่าจะไปกู้เงิน ธ.ก.ส. เพื่อมาจัดงานเลย เขาจะแสดงให้ FC ได้เห็นว่าเขาอ่ะไม่มีเงินจัดงาน แต่เขาอยากจะจัดงานอย่างเงี้ย มาที่นี่ก็อัน FC ก็แห่กันมาช่วยเหลือเลย ว่าอยากให้วัตถุประสงค์น่ะสำเร็จลุล่วงอ่ะ ก็เลยพากันช่วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ระดมทุนช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าอันโรงทาน ค่านู่นนี่นั่น FC จ่ายทั้งหมด เงินที่กู้มาบ่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียว แถมเงินที่มาทำบุญให้กับตุ๊กตา กูเอาเข้ากระเป๋ากูหมด โอ้ มีแต่ได้กับได้ค่ะ แม่นบ่ <laughs> แล้วอะไร แล้วยอดเงินที่คนมาทำบุญน่ะ ก็ไม่ได้แจ้งนะคะ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว แล้วเอาลงวัดเท่าไหร่ ทำบุญให้น้องเท่าไหร่ ใช่ไหม อันนี้แม่นบ่
ใส่ซองยาคูกับพัน
ใส่ซอง อาจจะพัน นั่นล่ะพัน ใส่ซองยาคูกับ 1,000 เนาะ แม่นบ่ <laughs> คนซอยเท่าใดเดี๋ยวมันนี่ เพราะว่าช่วงนั้นมีการทำบุญออนไลน์ด้วยนะ หมายถึงว่าปักเลขบัญชีไว้ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็โอนมา โอนมาจ้า แบบนี้นะ แล้วใครจะไปรู้ 30 ล้านขนาดป้า ไม่ มันยังไม่กลัว ค่ะ ป้า ค่ะ คุณสมเกียรติ เงินบริ ค่ะ ก็ได้ยินเขาว่าอย่างนั้นจริงๆนะ ยินเขาว่าได้ มันก็ได้จริงนะ แล้วก็ เราก็รู้ว่า อันที่จริงแล้วน่าจะได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแปลงเงินน่ะ มาเป็น สินทรัพย์ในหลายๆ หลายๆ หลายๆ หลายๆที่เนาะ ซื้อเป็นที่ดินไว้อะไรเงี้ย เป็นหลายๆแปลงอ่ะนะ มีเงินปานนั้นมันคือบ่ไปซื้อที่ที่มันเป็นคุดเนาะ ตาคุดเนาะ
เสียเงินไปซื้อ
ค่าจ้างหมอลำ หมอฟ้อนอีกกินสองสามต่อ หวานเจี๊ยบจ้า <laughs> พี่วราวุธหวานเจี๊ยบ <laughs> นะ ไม่ได้หน่อยนะคะ อันนี้คือหลังแล้วนะ หลังจากอันนี้แล้วนะ นั่นแหละ ถึงเวลามันเดือดร้อนจริงๆ บ่มีไผอยู่ข้างมัน วันที่ 28 ถ้าประกันตัว ไผจะช่วย บักหัวล้าน บักหัวล้านจะไปบ่เนาะ เขาน่าจะทำเรื่องไว้แล้วอะ หนูว่านะ มันจะต้องทำเรื่องอะไรไว้แล้วแหละ เดินเรื่อง ยื่นประกันไว้แล้วอะ
มันก็กลัววัวนอนคุก
เดี๋ยวนะคะ ขนาด ป่ามามันยังไม่กลัว ไม่กลัวค่ะ ผู้เธอซึ่งไม่มีความผิดใดๆ แม้จะทำความผิดกับสังคม ไม่ว่าจะผิดในเรื่องของ ความเหมาะสม หรือว่าผิดในเรื่องของข้อกฎหมาย กูก็ไม่เคยผิดค่ะ <laughs> คนเหี่ยง นะ บางเรื่อง บางเรื่อง ในเรื่องของความเหมาะสมหรือความ ไม่สมควรน่ะนะ มันก็ยังว่ามันบ่ผิดอยู่เด้ ค่ะ ค่ะ พี่นุชนะคะ มีเงินไป 10 ล้าน น้องพอลลี่ มีเงินไป 10 ผู้ใด สาธุคุณอุไรนะคะ <laughs> สมพรปากนะคะ <laughs> นะ เส้นใหญ่แม่นบ่ คุณประสิทธิ์ เส้นใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่จนเข้าบ่ถึงเด้ กฎหมายทำอะไรไม่ได้ สังคมก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าในเรื่องของสังคม ในเรื่องของนี่ก็ไม่มี เขาเรียกว่า คนบ่มี อิหยังวะ ความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่มี เขาเรียกว่าอิหยังวะ เวลาเกิดอะไรขึ้นก็คือ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็จบแค่นั้นนะคะ เฮ็ดหยังไปก็ซ่าง ไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าวันที่ 28 นั้นลุ้น หนู คือเราอะเราคนท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามเนาะ สปาเกตตี้แอลลี่ จ้า พี่เฟียส คุณย่าหัวฟูสวัสดีค่ะ ยั่วยวนกวนใจคนทำงาน ยั่วยวนกวนใจคนทำ พี่อลงกรณ์คืออะไร ยั่วยวน <laughs> ยั่วยวนกวนใจคนทำงานนะคะ อันที่จริงแล้วอ่ะ ใช้วิธีไลฟ์สด แบบ พี่โหระพาก็ดีอยู่เหมือนกันเนาะ คืออ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ไปมันไม่ได้ใช้พลังงานเยอะ <laughs> นะคะ ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะ ถ้าเราสมมุติว่าเราคิดเองแล้วก็พูดเองอ่ะ มันใช้พลังงานเยอะมากนะ เดี๋ยวนะ ช่องกำลังลงเรื่อง อ๋อ ของ อ๋อ ค่ะ คุณรัชดานะคะ ฟังแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ รู้ว่าผิดแล้วยังยั่วยวนเขาไง อ๋อ เข้าใจแล้วพี่อลงกรณ์ พี่เดียวสวัสดีค่ะ ค่ะ เดินกลับจากอุดรค่ะพี่เดียวไปเซ็นสัญญางาน <coughs> ช่วงนี้ก็งานรับเหมาถมดินนะคะ ก็ให้ลูกน้องไปทำ แต่ว่าเราต้องไปดูด้วยแหละ แล้วก็กลับถึงบ้านแล้วก็ไปส่งลูกน้องที่อุบลค่ะ ค่ะ ใหญ่กว่าผู้ว่าจังหวัด อ้างแม่งไปทั่วใช่ไหม คุณสุรศรี ใหญ่กว่าผู้ว่าจังหวัดคุณบอก สาธุขอให้มันโดนเนาะ คุณขวัญใจเนาะ อันนี้น่ะ เราก็ไม่ได้ว่าสาธุไม่ได้ว่าอะไรหรอก แค่เราอยากรู้ว่าการทำแบบเนี้ยมันจะรอดกฎหมายไหม แต่ว่าในเรื่องของ ในเรื่อง นี่อย่างอ้วน
กูว่าซอก
อุ้ย รถพ่วงทั้งหมด <laughs> มีแต่รถคันใหญ่ๆ <laughs> โอ๊ยตาย <laughs> นะคะ ในเรื่องข้อกฎหมาย ในเรื่องอย่างเงี้ย ถ้าเรากระทำแบบเนี้ย มันจะผิดไหมอะไรไหม เราแค่อยากรู้ รอลุ้นนะคะ รอดูเนาะ ค่ะ